สวัสดีครับทุกคน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศท้องทุ่งนา ที่บ้านผมนะครับ บ้านดอนขี ก็ ตอนนี้ก็เป็นเวลา หกโมงเย็นแล้วครับ ก็จะมืดจะค่ำแล้วแหละ เป็นบรรยากาศที่ สดชื่น ดีมากๆเลยครับ <laughs> คืออากาศมันบริสุทธิ์ดีแล้วก็ เออมันมีความเงียบความสงบ บรรยากาศดีเดี๋ยวผมแพนกล้องให้ดูรอบๆเนาะ นี่ครับ ท้องทุ่งนาผม นะครับอยู่ข้างหลัง ก็ มาเดินเล่นครับ ย้อนวัย ในครั้งหนึ่งที่ผมเคยเป็นเด็กเนาะ นึกย้อนกลับไปแล้วก็ เวลามันก็ไวเนาะ ผมรู้สึกว่าเวลามันไวมากเลย แป๊บเดียวผมก็โตเป็นเป็นผู้ใหญ่แล้วอะจากวัยเด็กมาเป็นผู้ใหญ่ ท้องทุ่งนาก็ยังเหมือนเดิม เหมือนเดิมเดะเลยครับ ผมก็มาเดินกับแม่ผมครับ มาเดินทำอะไรมาเดินเก็บผักบุ้งครับ <laughs> เอาไปผัดกินที่บ้าน เออได้ feel country ได้ feel แบบบ้านๆดีนะครับ ผมก็อยากให้ทุกคน เชิญชวนทุกคนเนาะ มา เรียกว่า ใช้ชีวิตในรูปแบบดั้งเดิมในรูปแบบ ที่เราเคยเป็นมาตั้งแต่ในสมัยครั้งอดีต ที่เราเคย ไปกับพ่อกับแม่กับปู่กับย่า แล้วก็พ่อกับแม่ปู่กับย่าก็พาเรา มาทุ่งท้องทุ่งนา พร้อมกับจูง ควายจูง หมา ไปท้องทุ่งนาด้วยมี กล่องข้าวมีอาหาร ติดมาด้วยนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตกันแบบนี้แหละ มันมีความสุขดีครับมันไม่เครียดไงมัน ไม่ต้องรีบ มัน เป็นชีวิตไลฟ์สไตล์ที่ slow life แล้วก็มีความสุขคือมัน slow life แล้วก็ มันมีความสุข ในลักษณะแบบว่า จิตใจเรามันไม่รุ่มร้อนมันไม่ร้อน กับ วัฏจักรชีวิต ไม่ต้อง รีบ ไม่ต้อง กังวลเรื่องหนี้ไม่ต้อง มีความคิด อะไรที่ต้องฟุ้งซ่านหรือว่ากังวล ใช้ชีวิต ในแต่ละวัน ไปเรื่อยๆครับ เพลิดเพลินกับบรรยากาศท้องทุ่งนา มีความสุข กับทุกนาทีทุก ช่วงเวลา ที่เราใช้ชีวิตแล้วก็หายใจอยู่บนโลกใบนี้เนาะ ผมเชื่อว่า ทุกๆคน ที่เคยเป็นเด็กนะครับ ต้องมีไลฟ์สไตล์ชีวิต คล้ายๆกันเป็นแน่เลย คนที่ คนที่อยู่บ้านนอก ผมเชื่อว่า พอถึงณจุดๆหนึ่ง กลุ่มคนเหล่านี้ พอเขามีบ้านมีรถมีเงินพอสมควรแล้ว บ้านที่เขาซื้อไว้ สุดท้ายผมว่าเขาก็ต้องเวียน มาอยู่ที่บ้านนอกเหมือนเดิม จุดตั้งต้นเขาที่เขาเกิด จุดที่เขาอยู่ จุดที่เขาเล่นคือมันมีความปลอดภัย มันมีความสุขมันมีความสบายใจ อยู่ตรงไหนแล้วมัน รู้สึกว่าคุ้นเคยสบายใจ เคยพบปะพบเจอ น้าน้า ป้าป้า ลุงลุง ยายย่าปู่ตา มันคุ้นชินกับรอยยิ้มแบบนั้น มันเห็นรอยยิ้มแบบนั้นจนสร้างตัวเรา มาในรูปแบบที่ถูกต้องแล้วก็ เป็นอะไรที่ มีความสุข ที่ที่เกินบรรยายบรรยายไม่ได้เลยมัน มันเต็มมันอิ่ม นะครับ อ่ะ ลอง มาใช้ชีวิตที่ท้องทุ่งนาแล้วก็เดินชมบรรยากาศ ที่ตัวเองเคยได้ใช้ชีวิตในสมัย วัยเด็กกันนะครับทุกคน